เออเออ
เออคีบคำใหญ่จังเลย ครับโลก โอ้โห ไก่เทริยากิ ใหญ่ๆเลยอย่างนี้เลยเหรอลูก ยังไงอร่อยไหมโอ้โหคำใหญ่มากอังเปา อร่อยไหมลูกอร่อยใช่ไหมครับ
ทำไมไม่เอาแบบนี้
อังเปาอะไรลูก
เอาบะหมี่เย็น
ไหน อันนี้เหรอ กินเป็นเหรอ
ราเมงเย็น
นี่นี่แบบนี้อร่อยนี่ลูกนี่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 พ่อว่าจะกินแบบนี้ใช่ยากิโซบะนี่
ยากิโซบะ
แล้วก็ปลาเอานี้ด้วย
ราเมง เอาราเมงไหมเอาราเมงไหมเอาสาหร่ายใช่ไหม
นี่ไงราเมง
ผิงอะไรลูกผิง
อยากไปกินมาเปโล
อ่ะเลือกเร็ว
นี่ไงเดี๋ยวเอานี่กันเอาราเมงอันไหนดี
ราเม
นี่อันนี้ไหมมีไข่ด้วยผิง
ง มาเป็นอยากเอามาเปโล
มาไปโลกเดี๋ยวกินทีหลังลูกกินราเมงก่อนเอาเผ็ดๆไหม
อันนี้นะ
ปินอยากกินมาเปโล
เทริยากิชิคเก้นราเมง
นี่มียากิโซบะเลยมีข้าวผัดด้วยผิงเอาอะไรลูก
พ่อครับเอาอันนี้ ปินอยากปินอยากพ่อปินอยากกินมาเปโล
เอาไหนลูก ครับ ได้ลูกกินข้าวก่อนผิง
ไม่เอา
เปล่าเอาอะไรเพิ่มลูก
ไก่คาราอะเกะ
อันนี้ อันนี้
เฟรนช์ฟรายกับไก่นี่เหรออันนี้ไก่ลูกคาราเกะเหรอกับเฟรนช์ฟรายนี่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยก็น่ากินนะอันนี้ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากินไก่นี่ไง
พ่อครับ พ่อ
นี่ไงไก่เทริยากิเอาไหม
ครับลูก
เอาพ่อเมื่อกี้เขียนโปรโยตรงนี้โปรก็เขียนออกโปรนึกว่าของจริง
ครับ อ๋อมันเหมือนของจริงใช่ไหมลูกนี่ไงน่ากินมากเลยไม่มีเลขแปดด้วยสัญลักษณ์ของอิจิบังเลขแปดเนี่ย
เอาอะไรเอานี้นะ
นั่นไงเอาโลโก้ร้านน่ะ
พี่พี่อันเอา
ใช่ลูก
เลขแปด
อะไรลูกพี่อันพี่อันเอาอะไรลูกมาเอามาเลือกมาเลือกเร็ว
เพียงอะไรลูก เอาเซตไหนลูก
พ่อครับ
ครับ
เป็นของที่โปอยากกินหมดเลยอะเซตนี้
เหรอลูก เซตไหน
โอ้เซตนี้เลย
เอาเซตนี้นะของกระเป๋านะได้ลูกได้ได้ พี่งานกินราเมงเหรอลูกพี่งาน
อาหารมาแล้ว อืม เขาไปอันสั่งอะไรนะ
ทันตำเมน
ทำตามนี้
ชื่อเรียกยากมาก
อากินเลยเลย
ของกระเป๋าสั่งอะไรลูก
จำไม่ได้
อะไร chicken chicken นี่แหละ
เทริยากิ chicken ราเมง
อืม
โอ้อามนี่ใช่ใช่ลูกชิ้นเลขแปด
โลโก้ ส่งน้ำหน่อย
เลโก้เอ้ย
โลโก้
โลโก้ของอิจิบัง อ้ามเลยลูกอ้าม อ้าม
กินยากิโซบะกับแม่ไหม
นี่ของแม่สั่งยากิโซบะ
อืม
น่ากินมากยากิโซบะ
แล้วเวลาของไก่
ใช่ลูกยากิโซบะน่ากินทีนี้ ทานตามเมงของน้องผิงอาน แล้วเดี๋ยวเรามาดู เทริยากิ chicken ของอ่างเปา
โอ้ไปเอากินเลย ก็หนูต้องไม่ต้องหนีบผักไง
กินผักมีประโยชน์ผิงงานกินผักลูก
ไม่หนูไม่ชอบ
อาผิงงานจะได้โตๆแข็งแรงแข็งแรงลูกกินผักลูกผักมีประโยชน์นะ
เนี่ยเออเอ
เอ
อ
อคีบคำใหญ่จังเลยครับลูกโอ้โหไก่เทริยากิใหญ่ๆเลยอย่างนี้เลยเหรอลูก เป็นไงอร่อยไหมโอ้โห คำใหญ่มากอังเปา อร่อยไหมลูกอร่อยใช่ไหมครับกินให้หมดนะลูกนะโอเค ชอบใช่ไหม นี่เดี๋ยวพ่อนั่งดูแม่กินก่อน โอ้โห
เรารอไก่ ใช่ไหมไม่
เดี๋ยว
สั่งเป็นไฟกับไก่
ยังมีอีกยังมีอีกหลายอย่าง
ไม่ใช่เป็นไฟ
มี ไก่เทริยากิ
อืม
เป็นไงบ้างพี่อังเปาชอบร้านนี้ไหมลูกชอบใช่ไหม ไหนพ่อดูอังเปาคีบซิโอ้โห เดี๋ยวนี้คีบจะเก็บเก่งเลยใช่ไหมลูกอ้ำเลยอ้ำโน้น่ากินจังเลยของลูกอ่ะ ผีงานตักน้ำซุปสิลูกน้ำซุปอร่อยซดน้ำซุปสิผีงาน ซดซุปสิซดซุปเลยลูกเร็ว นั่นละนั่นละซดซุปสิ อ้ามแล้วอ้ามอ้ามแล้วอ้ามแล้วอ้ามแล้วลูกเร็ว เออเก่งมากลูกอร่อยไหม
ได้แบบมันไม่ได้มีอะไร
เฮ้ย
เป็ดอะทำไมอันนี้เป็ดอะ
หนูเติมพริกเหรอ
เผ็ดเหรอ
หนูเอานี้ไหมเอานี้ไหม เอานี้อันนี้ลองนี้ลอง
มาพ่อกินเอง มาเดี๋ยวพ่อกินเองอย่างนั้นปีงานกินยากิโซบะกับแม่นะลูกนะโอ้อันนี้น้ำพันลูกน้ำพันของน้องพิงอัน อะไรลูก
ไก่
ไก่เทริยากิอามของโปรดไก่เทริยากิ อร่อยใช่ไหม
รู้สึกเผ็ด
นี่นี่นี่ดูน้องน้องพิงอัน น้องพิงอันกินเทริเทริกินยากิโซบะ
อืมอันนี้ก็ยังชั่วหน่อยใช่ไหม
ไม่กินโซบะ
ใช่ใช่ใช่
เอออันนี้สำหรับเด็กกินได้
ไม่อันล่ะ
ของพ่ออันนี้เป็น
อร่อยไหม
นี่เนี่ยดูยากิโซบะดูน้องกิน
มา กินบ้าง นี่อันนี้
กินเลยลูกไก่เทริยากิลูกสั่งมาให้ต่างหากเลยเนี่ย ห้ามเลย
กินได้เลย
ท่าน ท่านตำเมง
ไม่มีส้อมใช้
เนี่ย
อ้าร้อนเหรอ ใช้มือได้ล้างมาแล้วถ้าใช้ตะเกียบอ่ะมันจะหล่นเสี่ยงหล่นไง
เนี่ย นี่ดูนะ
โอ้
กินโปหน่อย
ไม่ร้อนไม่ร้อน
โอ
อร่อยอร่อยอ้ร่อยไหม
น่ากินมากๆเลย
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม
มันเหมือน
หวานนะ
ซอสอันเดียวกันเลยนะเนี่ย
ใช่หวานซอสหวานมาก
ทริยากิโอ้รถไฟมาแล้วข้างนอกแล้วเราเอาใบเสร็จไป
อ่ะพี่เป้า
ไปขี่รถไฟกัน
กินอันนี้
ค่ะอืมหนูกินได้ยังคะโอ้หนูเก่งมากเลยค่ะโอ้ไหนดูสิดูสิ
จับเลยจับเลยเดี๋ยวว่า
อ่ะกินให้ดูหน่อยค่ะ
จับเลย
แม่ไปกินไปกินปากนะแม่
จ้ะ
แม่ใส่
อืมโอเคค่ะ อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผมเปียกผมผมเลอะ
ไก่อร่อยไหมลูก โอ้โห ปากเลอะมาเลยมันหวานใช่ไหมลูก ไก่เอามา ซอสมันหวานเนาะซอสไก่นะลูกใช่ไหมลูก เปาไม่กินผักเหรอลูกวันนี้ ปกติเปากินผักเก่งไม่ใช่เหรอลูก ร้อนเหรอ อามเลยอามเลยลูกไม่ร้อนหรอกนั่นล่ะกินเยอะๆลูก เออ
รถไฟมันวนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ลูก อ่างเปาและราเมงอ่างเปากินให้หมดถ้วยนะลูกนะหมดไหมราเมงเนี่ย หมดไหมชามเนี่ยสบายๆใช่ไหมลูก เอออย่างนี้ค่อยชื่นใจหน่อยค่อยหน้าพามากินหน่อยลูก กินไก่ไปกี่ชิ้นแล้วเนี่ยวันเนี้ย กี่ชิ้นละ สี่แล้วเหรอโอ้โห
รวมอันนี้ด้วย
รวมไปนี้ด้วยใช่ไหมลูก
ข้างในด้วย
อ๋อรวมไก่ในราเมงด้วยใช่ไหมลูก เก่งมากลูกกินเยอะๆนะลูกนะจะได้โตๆเร็วๆ ถ้าหมดแล้วสั่งเพิ่มอีกไหมลูกเอาอีกไหม วันนี้จะกี่ชิ้นเนี่ยเดี๋ยวพ่อสั่งให้เลยถ้าถ้ากินหมดอ่ะ
หลายๆชื่อเลยชอบ
ชอบชอบอะไรหลายชิ้นเลยนะลูกนะ
เอาเปาสู้สู้เอาเปาสู้สู้อร่อยไหมลูก
ปลาพ่อกินหมดเลยนะลูกนี่ของพ่อนี่หมดเกลี้ยงแล้วเกลี้ยง
ดูสิไก่ไก่หมด เหลือแต่ของเปานะ
ไม่เหลือเลย น้ำก็ไม่เหลือ
โอ้โห ดูไก่
นะลูก
อร่อยไหม กินให้หมดนะ
ดูไก่ดูไก่
ถ้าคิดว่าตัวเองจะกินหมดไหม
ดูกระดูกไก่
กินไม่หมดก็ไม่ต้องฝืนเอาเท่าที่กินได้ เดี๋ยวปวดท้อง อันกินเยอะป่ะวันนี้ ฮะ ไอ้ดูหน้าจะกินเยอะป่ะ <laughs> กินเสร็จเราจะไปไหนกัน
ขี่รถไฟ
ให้ขี่ไหมเนาะ ให้ขี่ดีไหมนะ รอพี่เปาก่อนตอนนี้พี่เปากำลังเร่งกินอยู่
ไม่ใช่
นะ อ้าม
กินเกลี้ยงเลยเหรอ
เยี่ยม
ชอบไก่เหรอลูก ซอสมันหวานใช่ไหม
ชอบซอสเทริยากิ
อยากอยากขี่รถไฟ
ทีนี้เหลือเสร็จพ่อ เฮ้ยไก่เหลือลูก เห็นไหม
เราจะมาจุ่มซอสเลย
อ่ะ
นี่สามารถเป็นไก่เทริยากิได้
จะหมดละ อีกสองคำ
โอ้โห
เรากินน้ำซุปให้หมดเลยลูก
อ่ะตัวต้มลูก
เผ็ด
เผ็ดได้ไง
ไม่หรอก
เผ็ดนิดนึง
หวาน
อยากกินน้ำ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย